สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเบิ่งน้องอิ๋งแสดงสดเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ
เด็กตา ดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน.
สิมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟัง บอกเลยเลยว่าเสียงน้องอุ๋งอิ๋งม่วนแฮงและใสแฮง เฮ็ดให้ข้อยนี่มักเสียงสดของน้องอุ๋งอิ๋งมากกว่าเสียงใน YouTube เสียงที่ร้องออกมาอีกครับ เสียงหน้าเวทีของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เสียงใสแฮง พอได้มาฟังหน้าเวทีแล้ว พวกคุณเจ้าเองจะมักเสียงน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นหลายกว่าเก่าข้อย confirm ได้เลยครับ ผู้ใดบ่ทันได้เคยมาฟังน้องอุ๋งอิ๋ง หน้าเวทีลองมาเบิ่งเด้อครับ แล้วสิบอกว่าเสียงน้องใสแฮง เรื่องหน้าเวทีน้องอุ๋งอิ๋งมีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับทุกคนบ่ว่าจะเป็นการเต้น
ยังไง ยังไงเด้อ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 
การ entertainment เรื่องการเว้าหยอกเว้าหัวกับพ่อๆแม่ๆ FC กัน
สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ เฮ้เฮ้ ลำเพลินสู่เขาลำเพลิน มา อีกรอบนะจ๊ะ
จากแต่ก่อนสิบ่ค่อยเต้นเลย หรือสิบ่ค่อยเว้าเข้าเพลงเลย แต่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าพัฒนาขึ้นแบบหลายแฮงแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ เต้น entertain แบบน่าฮักน่าฮักตามสไตล์ของน้องแล้ว น้อง ถ้ามีเพลงเร็วเพลงใหม่ของอีหล่า แล้วมีท่าเต้นประจำตัวแบบน่าฮักน่าฮัก เพลงเร็วแฮ่งสิปังแฮงนะครับ เด็กน้อยก็สิได้เอาไป cover เต้นแบบน่าฮักน่าฮักได้ หลายแล้วบอกมาหลายแล้วไปเบิ่งคลิปที่ผมถ่ายมาฝากกันครับหน้าเวทีสิม่วนขนาดใดไปเบิ่งกันได้เลยครับ
กับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันแล้วกันจ้า
เสียงใสขนาด
<laughs> พี่น้อง
ขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ 9 เดือนเศษๆกับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่2รางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนและรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมเสียงปรบมือดังต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตา ดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่พุทธม.3ยังนำเสียงใจที่ หอบนำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก้มบาทแก้มมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ของเป็นวงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นว่าอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ พิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำโต
26 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้ในใจทุกท่านครับ
หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้ามันนานพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ทั้งยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบได้พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำลำสา บ่เก่งถือว่าพอแต่สิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำโต กราบลงตักลุงป้า ใส่เชียร์หลานสาว หอบฝัน มาหลังฮ้าน หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้า มันนานพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกัน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องปาลินปาลิงหน่อยช่วงหมอลำน้ำเด้อครับ